EATER The Journey บุกเมืองชล ชิมหมูสะเต๊ะอพอลโล น้ำจิ้มและอาจาดเข้มข้นต้นตำรับกว่า เจ็ดสิบ ปี ก่อนที่ยานอพอลโลจะบินขึ้นสู่ดวงจันทร์
อาจาดของเราเนี่ยจะเข้มข้นมาก น้ำจิ้มจะเป็นน้ำจิ้มถั่วสดใหม่น้ำจิ้มทำวันต่อวัน
Eater The Journey สวัสดีครับ เทปนี้เข้ามาอยู่ในตัวเมืองชลบุรีกันบ้าง แหล่งรวมร้านอร่อยเต็มไปหมด แต่วันนี้มี สอง ร้านที่อยากจะขอแนะนำ เริ่มต้นด้วย หมูสะเต๊ะเจ้าดังชลบุรี หมูสะเต๊ะอพอลโล ร้านหมูสะเต๊ะอพอลโล ตำนานหมูสะเต๊ะที่ขายมาตั้งแต่ยังไม่มีใครขึ้นไปเหยียบดวงจันทร์ได้เลย เริ่มต้นตั้งแต่อากง ยังเดินหาบขายสะเต๊ะนู่นเลยครับ บ้านไหนอยากทานก็ต้องรอหมูสะเต๊ะย่างกันอยู่หน้าบ้านกว่าจะได้กิน ก่อนที่จะเซ้งห้องแถวตรงนี้ เนื่องจากช่วงนั้นมีข่าวใหญ่ว่ายานอพอลโล สิบเอ็ด จะมีการขึ้นดวงจันทร์เป็นครั้งแรก ก็เลยอยากสร้างภาพจำของร้าน จึงได้ตั้งชื่อว่าหมูสะเต๊ะอพอลโล ปัจจุบันดูแลเป็นรุ่นที่ สาม แล้วครับ โดยคุณมิมจากพนักงานบริษัททั่วไปที่ตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะต้องมาสานต่อกิจการครอบครัว จนเป็นเหตุให้ต้องกลับมาดูแลต่อ ซึ่งตอนแรกที่บ้านก็ไม่เห็นด้วยนั่นแหละครับ แต่คุณมิมตัดสินใจเริ่มต้นทำทุกอย่าง เพื่อให้หมูสะเต๊ะอพอลโลเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น ไม่ใช่แค่ในชลบุรี แต่อยากให้ไปไกลที่สุดอย่างยานอพอลโล และเพื่อให้เป็นแบบนั้น คุณมิมตัดสินใจกู้เงินหลักล้าน เพื่อรีโนเวทร้านครั้งใหญ่ เปลี่ยนภาพลักษณ์ทำทุกอย่างให้เป็นระบบมากขึ้น ทำการตลาด ทำคอนเทนต์ออนไลน์ จนชื่อหมูสะเต๊ะอพอลโลยังคงอยู่ และไม่หายไปไหนยาวนานกว่า เจ็ดสิบ ปีแล้วครับ แต่หมูสะเต๊ะ ตับสะเต๊ะ ก็ยังคงใช้สูตรการหมักของอากงตั้งแต่แรกไม่เคยเปลี่ยน ที่พลาดไม่ได้ก็คือน้ำจิ้มสะเต๊ะที่เข้มข้น หอมถั่วคั่ว เพิ่มรสชาติด้วยพริกเผาที่ใส่มา และน้ำจิ้มอาจาดที่มีความข้นมาก เพราะเคี่ยวด้วยไฟอ่อน ได้รสชาติเปรี้ยวอมหวาน รวมถึงคุณมิมก็ได้เพิ่มเมนูใหม่เข้ามา ไม่ได้มีแค่สะเต๊ะเท่านั้น เพื่อให้ลูกค้าที่มาสามารถเลือกเมนูได้หลากหลาย แต่ก่อนจะไปกิน จะมีเมนูอะไรแนะนำบ้าง ไปคุยกับคุณมิมกันก่อนครับ
และนี่คือตำนานหมูสะเต๊ะที่ชลบุรีแห่งนี้ ทายาทรุ่นที่สามต้อนรับเราอยู่แล้วครับ สวัสดีครับคุณมิมครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ทายาทรุ่นที่สามแล้ว
ใช่ค่ะ
กดดันไหมฮะ
ก็นิดหนึ่ง เครียดนิดหนึ่ง
อืมแต่สองว่าเอาจริงๆแล้วระหว่างทางอะมันไม่ง่ายเลยหรอก เมื่อสักครู่นี้คุณมิมเนี่ยเล่าถึงกระบวนการอย่างหนึ่งเรื่องการเลือกวัตถุดิบ
คือหมูเนี่ยของร้านเรามันจะมีสองแบบเนาะ มีแบบเนื้อล้วนกับติดมัน
ครับ
อย่างหมูที่ไม่มันเลยเราก็ต้องคัดเฉพาะส่วนจะเป็นสันนอก ถ้าติดมันเราก็จะเลือกเป็นสันคอเท่านั้น
อืม นะครับ
แล้วก็จะมีตับด้วย ตับเราก็จะต้องเลือกเหมือนกัน
อืม
เป็นตับแบบไหน ไส้แบบไหนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับวิธีการที่ทำมันให้อร่อยเนี่ยคุณมิม
ก็คือเป็นวิธีการหมักสืบทอดตั้งแต่รุ่นอากงเลย
ขาดไม่ได้เรื่องของน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มของเราจะเป็นน้ำจิ้มถั่วนะคะ ถั่วคั่วเองนะคะ สดใหม่น้ำจิ้มทำวันต่อวัน แล้วก็จะมีอีกอันนึงที่เป็นเครื่องเคียงเรียกว่าน้ำอาจาด อาจาดของเราเนี่ยจะเข้มข้นมาก จะเหนียวข้น
อืม
โดยไม่ใส่สารกันบูดใดๆ
อีกหนึ่งเครื่องเคียงที่มันไม่มีไม่ได้เนาะนั่นก็คือ
ขนมปัง ตอนนี้เราก็ใช้ดั้งเดิมเลยเป็นขนมปังหัวกะโหลกอยู่ แต่จะเป็นเวอร์ชั่นที่เหมือนกับว่าเนื้อแน่นขึ้นกว่าแต่ก่อน
อืม
แต่ก่อนอาจจะร่วนกว่านี้อะไรเงี้ย
นอกเหนือจากนี้ยังมีเมนูอื่นๆให้ลูกค้าได้ทานไหมครับคุณมิม
มีค่ะ หอยจ๊อกรรเชียงปู
อืม
แล้วก็หอยจ๊อไข่ปู สูตรเนี่ยมาจากอาม่า กรรเชียงปูเนี่ยเราใช้ปูสดเนาะจากทะเล
อีกหนึ่งอย่างที่เป็นฮ่อยจ๊ออะไรนะครับ
ไข่ปู
ไข่ปู
อันนี้จะเป็นน้องสาว
อืม
ที่แบบนาชอบกินไข่ปู
อืม
นางก็เลยบอกว่าเออแม่ลองทำหอยจ๊อไข่ปูมายังไม่มีคนทำ ตัดสินใจลองมาทำหอยจ๊อไข่ปู ปรากฏว่า feedback ดีมาก ก็เลยขายมาจนถึงปัจจุบัน น้ำจิ้มบ๊วยทางร้านเราก็ทำเองนะ
เหรอโอ้โฮ
จะไม่ได้ออกหวาน จะออกมีความเปรี้ยว
ครับ
ใช่ แต่ถ้าสมมติว่าสั่งเป็นไข่ปูเราจะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดเสิร์ฟให้ด้วยคู่กัน
อืมโอเค นอกจากนี้มีเมนูอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ ก็จะมีกุ้งกระเบื้อง แล้วก็ข้าวผัดปูเผื่อใครที่แบบมากับครอบครัวอยากทานข้าวอะไรเงี้ยเราก็จะมีกุ้งกระเบื้องเนี่ยข้างในก็จะเป็นกุ้งล้วนๆเลยในการทำ
ครับ
จะเป็นกุ้งแช่บ๊วยเท่านั้น ห่อด้วยฟองเต้าหู้เป็นแบนๆ
อ้อ
ทานกับน้ำบ๊วยก็ได้หรือซอสพริกศรีราชา
ข้าวผัดปูเมื่อสักครู่นี้คุณมิมเล่า
ใช่ เป็นเมนูใหม่รุ่นเรา ข้าวจะร่วนๆหน่อย ถ้าใครชอบข้าวผัดแบบแห้งๆก็มาลองทานได้
เรารู้พอรู้ประวัติมาว่าคุณมิมเองก็เรียกว่าทำงานประจำมาก่อนด้วย
ใช่ๆ
กลับมาดูแลธุรกิจสอบถามเรื่องความภูมิใจสิครับ
ดีใจที่แบบเหมือนกับว่าร้านเราสามารถปรับปรุงใหม่ มีฐานลูกค้าที่มากขึ้น เหมือนมีคนรู้จักเรามากขึ้นนะคะคุณพ่อกับคุณแม่เขาก็เหมือนเกษียณแล้วอะไรเงี้ย
อืม
ก็อันนี้เป็นสิ่งที่แบบว่าดีใจที่สุดเนาะ ร้านเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะคะ ตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าถึงทุ่มหนึ่งไม่มีวันหยุดเลยค่ะ
อืม
ถ้าอยากโทรมาสอบถามทางหรือโทรมาสั่งจองก่อนได้นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก สี่ หนึ่ง ห้า เก้าค่ะ
อืมงานยุ่งมากสองเห็นนะครับแต่ว่าสละเวลามาคุยกับเรานั่นเองวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณทีมงานด้วยนะคะ
และสำหรับวันนี้ครับทางรายการ EATER The Journey ครับก็มีผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดจาก Magic Clean คลีนสะอาดคราบมันคราบหนึบ Number one ทั้งพื้นทั้งครัวด้วย Magic Clean ผลิตภัณฑ์สเปรย์ทำความสะอาดห้องครัวแค่ฉีดจบคราบมันหนึบในครัวลดแรงขัดขจัดคราบมันไม่ว่าจะเป็นเตาแก๊สผนังครัวซิงค์ล้างจานตะแกรงกรองท็อปครัวพัดลมดูดอากาศมาพร้อมหัวฉีดปรับได้สามระดับให้เหมาะแก่การใช้งานตามพื้นที่ต่างๆตามต้องการและ Magic Clean ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดพื้นเพียงแค่หนึ่งม็อบจบคราบมันหนึบบนพื้นพร้อมปรับสูตรขจัดคราบมันเพิ่มขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ ช่วยขจัดฝุ่นคราบเหนียวและคราบมันบนพื้นได้อย่างสะอาดพื้นแห้งเร็วไม่ทิ้งรอยเท้าทั้งหมดนี้ครับมอบให้กับคุณมิมนะครับนำไปใช้ได้เลยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมนะครับคู่หูผลิตภัณฑ์ Magic Clean คลีนสะอาดคราบมันคราบหนึบ Number one ทั้งพื้นทั้งครัวครับ
อพอลโลที่ไม่ได้มีแค่หมูสะเต๊ะ ตับสะเต๊ะ แต่ยังมีเมนูน่าทานอีกมากมายเลยครับ ตอนนี้ทำเสร็จทุกเมนูวางเต็มโต๊ะ พร้อมให้คุณสองได้พิสูจน์ความอร่อยกันแล้วครับ
เริ่มกันเลยหมูสะเต๊ะครับอย่างที่คุยกับคุณมิมไปมีทั้งแบบติดมันแล้วก็เนื้อล้วนๆเลยนะครับลองชิมเปล่าๆก่อนนะครับ Enjoy ครับ อื้อหือรูดทีเดียวเรียกว่าเครื่องเทศเครื่องหมักของเขาเนี่ยมันไม่ได้แบบฉุนแทงขึ้นมาคุณผู้ชมครับหอมกะทิเบาๆนะหวานอ่อนๆเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเติมน้ำจิ้มตัวนี้เข้าไปครับอื้อหือ น้ำจิ้มคุณผู้ชมผมต้องบอกว่าหอมๆนวลๆตัดเลี่ยนด้วยอาจาดของเรานะครับจะมีความหนืดแล้วก็จะเคลือบตัวหอมแดงตัวพริกแล้วก็ตัวแตงกวานี่เลยนะครับ รสชาติเปรี้ยวตัดเลี่ยนเลยครับก่อนจะไปกันต่อแบบติดมันนะลองทานเปล่าๆก่อนฮะ ตัวนี้กลมกล่อมมากคุณผู้ชมมีความนุ่มกว่าตัวเนื้อล้วนเนื้อล้วนเนี่ยไม่ใช่แข็งนะคุณผู้ชมไปกับน้ำจิ้มบ้างฮะ ดีเหลือเกินไปกันต่อครับตับสะเต๊ะ ตับของที่เนี่ยเขาไม่ต้องหมักผงสะเต๊ะเลยนะคุณผู้ชมเพราะว่าเขาคัดวัตถุดิบมาอย่างดีจะสังเกตได้ว่าเขาจะมีไส้อ่อนให้เคี้ยวด้วย texture เนี่ยของตับเนี่ยคือไม่แข็งเลยฮะคุณผู้ชมครับแล้วก็มี texture ของตัวไส้อ่อนเนี่ยให้เคี้ยวแบบนุ่มๆกรึบๆและที่ขาดไม่ได้ครับขนมปังปิ้งเป็นขนมปังหัวกะโหลกนะฮะกับน้ำจิ้มแบบนี้ฮะ อื้อหือ มันจะไม่ใช่เนื้อขนมปังแบบเบาๆนะคุณผู้ชมตัวขอบกะโหลกไม่แข็งด้วยกรอบๆเบาๆนุ่มๆครับมาอีกหนึ่งเมนูที่ขายดีมากๆนี่คือฮ่อยจ๊อรรเชียงปูคุณผู้ชม อื้อหือเนื้อแน่นๆแบบนี้ครับไม่ใช่แค่มีแต่เนื้อเปล่าๆนะครับมีทั้งกล้ามทั้งเนื้อติดมาเลยนะฮะน้ำจิ้มบ๊วยครับสูตรของทางร้านครับ ตัวที่มันกรอบเนี่ยคือมันจะมีความบางๆเท่านั้นเองนะตัวปูเนี่ยนะครับแน่นมากๆต่อไปครับคุณผู้ชมเมนูฮ่อยจ๊อไข่ปูจ้ะอื้อหือดูคุณดูไข่ปูสิ อื้อหือกรอบนอกละเอียดข้างในไข่ปูแบบยุบยับยุบยับเต็มไปหมดเลยน้ำจิ้มซีฟู้ดครับเราทานน้ำจิ้มบ๊วยไปแล้ว texture ไข่ปูกับไข่กุ้งแตกต่างกันนะคุณผู้ชมจะมีความละเอียดมากแล้วยิ่งทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะฮะตัวนี้ไม่ได้เผ็ดมากเลยเปรี้ยวนิดนึงเค็มหน่อยนึงนะครับมาเวกกันกำลังพอดีพอทานเข้ากับฮ่อยจ๊อไข่ปูตัวนี้อร่อยมากครับมาอีกหนึ่งเมนูครับกุ้งกระเบื้องครับทานคู่กับซอสพริกศรีราชาจ้ะ เหมือนทอดมันกุ้งอ่ะเนื้อนี่มันแน่นมากนะนุ่มมากแล้วก็ทอดมากรอบกำลังดีไม่ได้แบบถึงกับกรอบกัดออกไปแล้วแบบกึ๊บของทานเล่นเพลินๆครับกุ้งกระเบื้องฮะเมนูน้องใหม่มาแรงเลยนะครับข้าวผัดปู enjoy ครับ อร่อยมากคุณผู้ชมแล้วต้องบอกไม่ต้องปรุงเลยนะข้าวผัดปูเนื้อปูก้อนแบบนี้นะฮะ คุณห้ามพลาดเมนูนี้เด็ดขาดครับทีเด็ดเลย อ่ะคุณผู้ชมครับใครที่ชอบทานเมนูหมูสะเต๊ะรวมถึงเมนูอื่นๆที่ Eater The Journey จัดมาให้นะครับเรียกว่าเป็นตัวอย่างแล้วกันนะคุณผู้ชมครับนี่คือตำนานหมูสะเต๊ะนะฮะกว่าเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วนะครับคุณห้ามพลาดร้านนี้นะครับผมกับอพอลโลหมูสะเต๊ะทานที่ชลบุรีอร่อยไปถึงดวงจันทร์
หมูสะเต๊ะอพอลโลที่ไม่ต้องไปไกลถึงดวงจันทร์แต่อยู่ใจกลางเมืองชลบุรีครับ ให้ตรงมาบนถนนวชิระปราการ เป็นถนนเลนเดียว ร้านจะอยู่ปากซอยท่าเรือพลี สังเกตป้ายอพอลโลสีแดงเลือดหมูขนาดใหญ่ สามารถจอดรถหลังร้านได้เลยครับ ไม่ได้มีแค่หมูสะเต๊ะ ตับสะเต๊ะ แต่ยังมีเมนูอร่อยอีกมากมาย มาชลบุรีทั้งที แวะร้านนี้รับรองไม่เสียเที่ยวแน่นอนครับ ยาสีฟันดอกบัวคู่สูตรเกลือสมุนไพร ดีกรีรางวัลเหรียญทองระดับโลก
ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันที่ YouTube สี่หนึ่งหนึ่ง Play ครับ